สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ แล้วก็สมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการหาเลขเด่น 2 ตัวบน ด้วยวิธีการที่คิดว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับ พยายามหาวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ อันนี้ผมเขียนไว้ก็คือ 3 ตัวบนกับ 2 ตัวล่าง 2 ตัวล่างผมจะเขียนไว้เฉยๆไม่ได้ใช้อะไรนะครับ จะใช้เลข 3 ตัวบนในการหาเลขเด่น เลขเด่น 2 ตัวบน 2 ตัวบนก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้หลัก 10 อันนี้หลักหน่วยนะครับ ของทุกงวดนะฮะ10 หน่วย 10 หน่วยแบบนี้นะครับ การหาเลขเด่น ที่ง่ายที่สุดก็เหมือนกับคลิปก่อนๆที่ผมสอนไปแล้วนะครับ ที่แนะนำไปแล้วนะฮะ ก็คือการดูตัวเลขครับ ดูตัวเลขว่ามีเลขไหนที่มันไปออกในหลักที่เราต้องการนะครับ อย่างสมมุตินะครับ อย่างสมมติว่าอันนี้คือผมจะดูหลัก10บนงวดนี้ก็คือเลข4ก็ต้องดูงวดถัดย้อนลงมางวดในอดีต1งวดนะครับ จะเห็นว่ามันไม่มีเลข4เลย แสดงว่า งวดนี้ไม่มีเลข4ที่จะสามารถเอาไปใช้คำนวณหรือเอาไปใช้ในการสังเกตได้นะครับ สมมติว่าย้อนลงไปงวดหนึ่งคืองวดนี้นะครับ หลัก10คือ3นะครับ10บนคือ3มาดูงวดย้อนลงไปก็คือเนี่ยครับตำแหน่งนี้เห็นไหมครับ เลขนี้มันไปออกตรงนี้นี่คือแนวทางของมันนะฮะแต่ว่าก็ต้องดูงวดอื่นๆด้วยว่ามันเป็นแนวทางเดียวกันไหมนะครับ หลักหน่วยไปออกหลัก10บน พอดูงวดย้อนลงไปหลักหน่วยคือ7ไปออกหลัก10บนคือ0อันนี้ก็คือไม่เข้ากันแล้วนะครับ แสดงว่าหลักหน่วยไม่จำเป็นต้องไปออกหลัก ไม่จำเป็นต้องไปออกหลัก10บนเสมอไปนะครับ เห็นไหมครับ หลักหน่วย4ก็ไม่ไปออก4หลัก10บนมันเป็น2แทนนะครับ แต่วิธีการที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ก็คือ การหาระยะห่างนะครับ ระหว่างหวยที่ออกในงวดต่องวดนะครับ ถ้าเราดูนะครับ2ตัวบนในงวดที่แล้วคือ4กับ6นะครับ แต่เราจะหาจากงวดนี้ ผมสังเกตเห็นได้อย่างหนึ่งนะครับ ก็คือระยะห่างของมันคือ3นะครับ บวก3นะครับ ถ้างวดนี้มางวดนี้เห็นไหมครับ3ไป6ก็คือบวก3ถูกไหมครับ ส่วนงวดนี้ หลัก10 0ไป3ก็บวก3เช่นเดียวกันนะครับ ตัวบวกเหมือนกันนะครับ ส่วนงวดนี้ไปงวดนี้2บวก3ได้5ไม่มีเลข5แสดงว่าไม่ใช่การเอา2ไปบวก3นะครับ ต้องเอา7นะครับไปบวก3 7บวก3ได้10 10แล้วก็ตัดเลขตัวหน้าทิ้งนะครับเอา0ตัวสุดท้ายไปใส่นะครับ ส่วนงวดถัดลงมา7บวก3ได้10ไม่มี0ก็ต้องเป็นตัวนี้แทนนะครับ4บวก3ได้7เห็นไหมครับ อันนี้ก็ใช้การบวก3เหมือนกัน ตัวนี้4บวก3ได้7 1บวก3ก็ได้4อันนี้เข้า2ตัวเลยนะครับ เป็นวิธีคิดที่น่าสนใจนะครับ เราจะเห็นว่า ทุกงวด มีบวก3ทั้งหมดเลยหมายความว่ายังไงครับหมายความว่า ในหลัก10หน่วยเนี่ยนะครับ การหาเลขเด่น ก็คือเอาหลัก10บนบวกด้วย3หรือว่าหลักหน่วยบนบวกด้วย3ถูกไหมครับ นี่นะครับ นี่คือสูตรที่ ไม่ยากนะครับ ดังนั้นในเมื่อเราสามารถคิด แบบนี้ได้แล้วเราก็จะมาหางวดปัจจุบันนะครับ มันจะออกงวดไหนก็ช่างมันนะครับ ผมเขียนเป็นว่าวันที่1 เมษายนมันไม่ออกมันจะเลื่อนไปกี่งวดก็ช่างมัน แต่เราจะหาเลขเด่นได้ด้วยวิธีการเดียวกัน งวดนี้ใช้หลัก10บวก3ได้หลัก10บนนะครับงวดนี้ใช้หลักหน่วยบนบวก3ได้หลักหน่วยบนงวดนี้ใช้หลักหน่วยบนบวกหลัก3ได้หลักหน่วยบนงวดนี้ใช้หลักหน่วยบนบวก3ได้หลัก10บนเห็นไหมครับ หลัก10บนบวก3ได้หลัก10บนหลัก10บนบวก3ได้หลักหน่วยบนนั่นหมายความว่างวดนี้งวดปัจจุบันนี้นะครับ อันนี้คืองวดล่าสุด เลขเด่นบนตัวที่1นะครับ ก็คือ 4 บวก 3 นะครับ เท่ากับ 7 นี่คือเลขเด่นบนตัวที่1นะครับ ส่วนตัวที่2ใช้หลักหน่วยมาคิดบ้าง แต่ก็จะยังคงเป็นบวก3เหมือนเดิมนะครับ หลักหน่วยคือ6นะครับ นี่นะครับ 6 บวก3เท่ากับ 9 นะครับ จะเห็นว่าวิธีการนี้นะครับ สามารถหาหลักเด่นหาเลขเด่นบนนะครับ ได้2เลขนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้เลขประจำวันอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผมคิดแค่ตามสถิติที่มันออกไปนะครับ ส่วน จะเลื่อนไปออกวันไหนก็ว่ากันอีกทีนะครับ ผมลืมสนิทไปเลยว่าต้องเขียนข้างหลังเครื่องหมายเท่ากับไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้อีกทีหนึ่ง อันนี้ผมใช้หลัก10หลัก10บวก3ก็คือ7นะครับ ตำแหน่งนี้ผมจะใช้หลัก10บวก3ส่วนตำแหน่ง เอาตำแหน่งแรกก่อนนะครับ7บวก3ได้10 0ตัวนี้ ไม่ไปออกเลขไหนเลยนะครับมี2กับ7แสดงว่า0ตัวนี้ไม่ถูกผมกากบาททิ้งนะครับ หลัก10 2บวก3ได้5นะครับ5ผมใส่ไว้ที่นี่ 5ก็ ไม่มีออกเลขไหนเลย5ตัวนี้ หลัก10กับหลักหน่วยคือ0กับ3ไม่มี5นะครับ5ก็ไม่ถูกนะครับตัวนี้0บวก3ก็คือ3นะครับ3ตัวนี้ไปออกที่นี่นะครับ938หลัก10ถูกต้องนะครับ ต่อไปงวดนี้3บวก3ได้6นะครับ6ไปออกหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ก็คือถูกต้องนะครับเลขเด่นถูกต้อง ส่วนงวดที่เราจะหาก็คือหลัก10ตัวนี้คือ4นะครับ4บวก3ได้7เรายังไม่รู้นะครับก็เขียนไว้ก่อน ต่อมาเอาหลักหน่วยบ้างนะครับหลักหน่วยบวก3 1บวก3ได้4 4ตัวนี้ก็ไปเข้าหลักหน่วยบนในงวดถัดไปนะครับ ก็คือถูก2ตัวเลยตัวนี้ ส่วน อันที่2คือหลักหน่วยบนบวก3ได้4บวก3ได้7นะครับ7ตัวนี้ก็ไปเข้าที่หลักหน่วยบนนะครับ ซึ่งก็ถูกต้องแล้วเหมือนกันนะครับ ต่อมา7ตัวนี้หลักหน่วยบวก3ได้10นะครับ10ก็คือ0 0ตัวนี้ ไปเข้าถูกต้องที่ หลัก10บนในงวดถัดขึ้นมานะครับ ต่อมา งวดนี้3หลักหน่วยนะครับเราเอาหลัก10ไปแล้ว0บวก3ได้3 3ตัวนี้เข้าที่นี่นะครับ ส่วนหลักหน่วย3บวก3ได้6ไม่มีเข้าก็ไม่เป็นไรครับ ก็ได้6เขียนไปนะครับ มันไม่เข้าก็ กากบาททิ้งให้เห็นชัดๆนะครับ แต่ก็ยังถูกอยู่ดีเพราะ3มันเข้านะครับ3ตัวนี้เข้านะครับ ต่อมา หลักหน่วยบน8บวก3ได้1 11ก็คือ1นะครับ1 1ตัด1ตัวหน้าทิ้งแล้วก็เอาตัวสุดท้ายมานะครับ ก็มาใส่เป็น1ตรงนี้ แต่1ตัวนี้มันไม่ออกหลัก2เลขบนนะครับก็คือไม่ออก2ตัวบน1ไม่ออก4ไม่ออก6เห็นไหมครับ ดังนั้น1ตัวนี้ไม่ถูก แต่โดยรวมแล้วก็ยังถูกตัวหนึ่งก็คือ6นะครับ6ไปเข้าหลักหน่วยบนนี่นะครับ ต่อมาอันนี้หลักหน่วยบน6ไปบวก3ก็คือ9นะครับ นี่นะครับ ก็คือรอว่า จะออกแม่นหรือไม่นะครับ นี่คือหลักหน่วยบน หลักเลขเด่นบนนะครับ เข้าได้ทั้ง10และหน่วย เชื่อว่าวิธีคิดแบบนี้ไม่ยากสำหรับทุกคนนะครับ ขอให้ ถ้าใครตั้งใจฟังหรืออาจจะกลับมาดูอีกครั้งหนึ่งหรือว่ากลับมาชมอีกครั้งหนึ่งน่าจะเข้าใจได้ดีขึ้นนะครับ เพราะผมโยงตัวเลข ไว้ชัดเจนว่าเอาเลขไหนบวกอะไรไปชนตรงกับเลขไหนเนี่ยนะฮะ ก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ หวังว่าความรู้นี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนที่เพิ่งหัด ดูหรือว่า หัดคิดคำนวณสูตรหวยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe แล้วก็รูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ โชคดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ